นี
มิสว่อว่ะมาแล้วว่ะ
มา
มันมี
โอ้โห
อะไรวะเพื่อน
เสียงด้วยไหมวะ
มีดิมีเสียงมึงทุกคนแหละ
อ่า
ออกข้างบนมีการกดนี่ด้วยเพื่อน melee range solo ด้วยว่ะ
เออมันมาใหม่ไอ้เหี้ย
จ้ะ
กูเป็นโซโล่ดิวะไอ้เหี้ยพิตติ้งโซโล่อ่ะ มึงเอาอะไรมาวัดวะไอ้สัตว์
แพทใหม่มันแบบ ธรรมดาว่ะ
ตัวต้นไม้ไปโซโล่ก็ได้ป่าวะเสือกไม่ให้ไอ้สัตว์
ไหนติ้งโซโล่อ่ะกู pusher ดีวะ
ไอ้เหี้ยกูเลือกตัวไม่ได้ว่ะเพื่อน
เออกูก็เลือกตัวไม่ได้ว่ะทำไมวะ
อ๋อมันกำลังถึงเวลาแบนมันแบนกันเร็วเกิน
แก๊งเกอร์ดีวะเพื่อน
เขาแบนซุดกันเรื่องวะ
ไม่แบนว่ะ pusher ทำไมกูถึงเลือก pusher ไม่ได้วะเพื่อน
จริงเหรอวะกูเลือกเองพุชเชอร์นี่ไง
pusher อ่ะมันโดนแบนไปแล้วอ่ะตัวที่มันจักได้
อ๋อ ไอพิซเนอร์948อยู่ไหนวะกูเล่นเอง
ต้องแก้ให้กูดิบอกว่านั่นมัน
ข้างเพชรทอ
butcher ทุยอย่างงี้ดิวะ
นะไอ้เฮียมึงอย่าเล่นงี้ดิคนละเกมเอาไอ้เฮียเลือกไม่ทัน
ไม่ทันว่ะ
นี่มึงโดนพิซเนอร์468กูไอสัตว์
นี่
นี่
กูเลยกดขุนเดชมาเลยเพื่อนจังหวะ
เมม
ไอ้เหี้ยไม่มี carry
มึงชอบอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มึงไม่เห็นสกอยเหรอวะ
carry ก็จำเป็นนั่นไงเพสเลนนั่นไง carry มึง
เออเพสเลนน่ะเมโมตี้แซดไอสัตว์ชื่อก็เท่แล้วอ่ะ
ตัวกูก็ carry นะเว้ยสเกลก็ carry ตี้มึงดูยังไงวะเพื่อน
เออ
แต่เกามัน carry กากไอ้สัตว์
กูนี่
เฮ้ยอย่าดูถูกเพื่อนนี่วะ
พิซเนอร์648นะไอสัตว์มึงเจอ อัพเฮียอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย เวงเฮียอะไร
อุปกรณ์พื้นฐานนี่วะเพื่อน
เดี๋ยวกูขึ้นไอสัตว์
นี่
ตัวนี้ออกอะไรวะกดอะไรซื้อของกด
งั้นมาแล้วจ้า
B
อุปกรณ์พื้นฐานนี่วะอย่าลืม
กูนี่เลยเริ่มเกมใหม่เตี่ยมึงสิไอสัตว์
เริ่มใหม่ทำต้อยอะไรเรื่องของมัน
เปลืองไอ้ห้าดอกเริ่มใหม่ต่างหาก โอ้อย่างนั้นพอแค่นี้ครับหยุดคลิปครับ